มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเนี่ยมันจะทำให้เราเกิด มโนสุจริตวจีสุจริตกายสุจริต ก็คือ นะเกิดกุศลกรรมบท10นะคะครบสมบูรณ์นะคะ กุศลกรรมบท10ก็คือคิดเป็นบวกนะคะคิด มีแต่ความรักความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกันนั่นแหละคิดเป็นบวก มีหิริโอตตัปปะในจิตในใจเกลียดชั่วกลัวบาปเนี่ยเขาเรียกว่ามโนสุจริตนะคะ มันจะก็ต่อสืบเนื่องไปเป็นวจีสุจริตนะคะเราก็จะไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดนะคะไม่ทำให้คนอื่นเสียหายด้วยคำพูด นะคะด้วยการกระทำของเราไม่แปลงสารนะคะ จะเขียนหรือจะตัดต่อภาพหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามความเป็นจริงตามสัจธรรมความจริงจะไม่ตกแต่งต่อเติมเอาตามความคิดเห็นของเราที่จะทำลายให้คนอื่น นะคะที่จะทำให้คนอื่นเสียหายอันนั้นไม่มีแล้วเนี่ยเรียกว่าวจีสุจริตนั่นเองนะคะคือไม่โกหกไม่บิดเบือนความจริง ไม่พูดคำหยาบนะคำโลนที่เป็นสองแง่สองง่าม นะไม่พูดส่อเสียดที่ทำให้คนอื่นเจ็บอกเจ็บใจนะคะเกิดพลังสั่นสะเทือนในจิตในใจที่เป็นลบนะคะแล้วก็ไม่พูด นะคำหยาบนะคะคำหยาบคำคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ หรือว่าไม่พูดส่อเสียดไม่พูดโกหกนั่นเองนะคะ เมื่อเรานะคะมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าสู่ความเป็นมงคลชีวิตได้นะคะ นี่นะ ฉะนั้นขอให้พวกเราขยันฝึกนะคะ การเป็นมงคลชีวิตนะคะการมีชีวิตที่อยู่ในคิดบวกจิตที่เป็นกุศลมันจะทำให้ทั้งชีวิต นะคะร่างกายของเราปลอดภัยนะคะจิตวิญญาณของเราก็จะปลอดภัยไปด้วยนะเพราะว่าทุกขณะที่เราคิดในจิตวิญญาณของเรามันจะสะสมบันทึกนะคะบันทึก สิ่งที่เราคิดเราพูดเราทำนะตลอดเวลาเลย ฉะนั้นเมื่อมโนสุจริต วจีสุจริตกายสุจริตเราก็จะไปไม่ทำผิดศีลนะ ศีลข้อหนึ่งเราจะไม่โหดร้ายจะไม่ไปทำร้ายทำลายคนอื่นด้วยการกระทำของเราละนะคะมันก็จะปลอดภัยตรงศีลข้อหนึ่ง นะร่างกายเราก็จะพลอยดีไปด้วยนะคะใครที่ไม่บกพร่องในศีลข้อหนึ่งและร่างกายจะแข็งแรงนะ โรคภัยไข้เจ็บที่คนอื่นเขาเป็นนะเราก็ไม่ค่อยเป็นนะ มันจะแคล้วคลาดมันจะปลอดภัยมันจะเข้มแข็งมันจะมีภูมิคุ้มกันเพราะว่าเราไม่บกพร่องในศีลข้อหนึ่งคือไม่โหดร้าย ไม่อาฆาตพยาบาทไม่ไปทำร้ายทำลายใครด้วย นะความคิดคำพูดการกระทำนั่นเองนะคะ กายของเราก็เลยสุจริตไปด้วย มันจะอยู่ในความสำรวมกายเลยนะคะ จะเดินจะเหินจะกินจะนอนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็จะปลอดภัยนะนี่แหละเรียกว่ากายสุจริต นะคะจะไม่ไป ลักขโมยอะไรของใครแล้วนะคะจะทำอะไรก็จะต้องขออนุญาตเจ้าของคือจะเกรงอกเกรงใจและลึกถึงจิตของเขา ถ้าเราไปหลอกลวงเอาของเขามาจะเป็นด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ นะคะฉกชิงวิ่งราวฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือว่าไปคดในข้องอในกระดูกในหน้าที่การงานมันก็จะทำให้เราระลึกได้ว่ากลัวเป็นบาปเห็นไหม กายกรรมของเราก็จะปลอดภัยเลยนะครับจะเป็นกุศลทันทีเลย พอเราคิดดีพูดดีเนี่ยการกระทำมันจะดีตามไปด้วย มันจะประพฤติผิดในกามนอกใจสามีภรรยาคู่ครองของเราก็ไม่ทำแล้วเพราะว่ามันเกรงกลัวต่อบาปและอายต่อบาปคิดเรียกว่ามีหิริโอตตัปปะนั่นเอง นี่นะถ้าเราแค่สำรวมนะอยู่ในมโนสุจริตวจีสุจริตกายะมันก็จะสุจริตไปด้วยนะคะ มันจะไม่กล้านอกอกนอกใจคนรักคู่ครองครอบครัวก็จะสมบูรณ์นะ จะเป็นครอบครัวสงบร่มเย็นนะคะครอบครัวอบอุ่นครอบครัวเข้าใจกัน มันก็จะมีแต่ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสนะคะเป็นตัวอย่างให้ คนในครอบครัวนั่นแหละ จะเป็นคน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์เป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในครอบครัว มันก็จะอยู่ใน นะ เป็นมงคลนะคะเป็นกุศล นะคะเรียกว่าเป็นกุศลและกรรมบท10จะสำรวมกายวาจาใจตลอดเวลามันทำให้ครอบครัวไม่แตกแยกนะ ครอบครัวจะเข้าอกเข้าใจกัน นะการพูดก็จะไม่ทำชั่วแล้วคือ จะพูดแต่สัจธรรมความจริงถึงแม้จะยอมรับความจริงมันก็จะยอมจะพูดความจริงให้ได้ จะไม่โกหกนะคะจะไม่เอาอกเอาใจกัน จนทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะคะ ก็คือการพูดความจริงเนี่ย มันเป็นการพูดครั้งเดียวเข้าใจแล้วมันจะดีต่ออนาคตนะคะนี่แหละ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่พูดความจริงไปเลย นะคะไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะอันนี้ไม่ดีก็บอกไม่ดีอันนั้นดีก็บอกดีนะนี่แหละถ้าเราทำอย่างนี้ตลอดเวลาเรียกว่าอยู่ในสำรวมกายวาจาใจ นะอยู่ใน นะความสุจริตนั่นเองนะคะอยู่ในมงคลอยู่ในกุศลเป็นกุศลกรรมบท10อย่างในชีวิตประจำวันถ้าเราอยู่อย่างนี้เสมอๆนะ ชีวิตก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน เรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวจะไม่มีนะ ทำไมพวกเราถึงมีแต่หนี้สินปัญหาสุขภาพป่วยเป็นประจำครอบครัวไม่เข้าใจกันเพราะว่าเราไม่มีนะกุศลกรรมบท10นั่นเองมีแต่อกุศล พวกเราอาฆาตพยาบาทมันสะสมข้ามภพข้ามชาติ นะคะอาฆาตพยาบาทแค้น ชิงชังคนนั้นคนนี้อิจฉาริษยา มันสะสมไว้ในจิตในใจแล้วมันจะออกมาเป็นคำพูดทำให้เราสะสมทั้งมโนกรรม3แล้วก็สะสมเป็นวจีกรรม4ที่เป็นด้านอกุศลนั่นนะมันจะทำให้ชีวิตของเรานะทำพากายกรรมไปทำไม่ดี ไปทำให้โหดร้ายนะคะ ไปอาฆาตพยาบาท นะคะไปฉกชิงวิ่งราวเขาไปนอกอกนอกใจคู่ครองไปด่าไปว่าไปโพสต์คำพูดที่ไม่ดีไปทำให้เสียหายไปตัดต่อภาพให้เสียหายหรือไปพากันดื่มสุราเมรัยของที่มึนเมานี่แหละมันกลายเป็นทำให้มโนทุจริตวจีทุจริตกายทุจริตจึงทำให้เกิดปัญหานะคะปัญหาครอบครัวปัญหาสุขภาพ ปัญหาการเงินการทองในครอบครัวที่เราเป็นกันทุกวันเพราะว่าเรามีมิจฉาทิฏฐินั่นเอง ทำไมต้องป่วยเป็นประจำทำไมต้องถูกหลอก นะคะถูกหลอกให้ ไปรับขันนั่นนั่นนี่นี่เพราะเราอยากจะให้ชีวิตดีแต่เรายังไม่มีปัญญานั่นเองหลอกให้เราเสียเบี้ยเสียเงินไปลงทุนลงแรงอะไรทั้งหลายไปลงทุนออนไลน์การพนันออนไลน์ทั้งหลายถอนสตางค์มาทำให้เสียเบี้ยเสียเงินไม่มีใครที่จะให้เราฟรีๆหรอก เว็บที่โฆษณานะคะ กันเอิกกระเริกในโซเชียลทั้งช่องทีวีช่องหลักดังๆมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกันหมดแหละนะคะหลอกให้เสียสตางค์โดยที่ไม่ต้องทำความดีเลยนะคะไปเล่นการพนันใครที่ไหนมันจะรวยเพราะการพนันไม่มีหรอกนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยโบราณเขาก็ไม่ได้สอนให้เราเล่นการพนันเป็นผีทั้งหกนั่นเอง นะคะจะเป็นเอามาให้ถูกกฎหมายมันก็ยังผิดนะคะผิดกฎแห่งกรรมนะคะไม่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ นะ มันเป็นมิจฉาอาชีพเลยนะคะเว็บพนันออนไลน์นี่แหละ มันก็จะมีผีทั้งหกเข้ามาในร่างกายและจิตใจนะคะ ผีดื่มน้ำเมาผีเที่ยวกลางคืนผีเที่ยวดูการละเล่นผีเล่นการพนันผีคบคนชั่วเป็นมิตรผีเกียจคร้านทำการงานมันจะพากันไปหมดเลยทำให้ชีวิตเราล้มเหลวเพราะว่ามี นะคะ ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐินะทั้งมโนกรรม3วจีกรรม4กายกรรม3เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่อยู่ในกุศลกรรมบท10ไม่อยู่ในมงคลชีวิตนะคะมีแต่ความเป็น สิ่งที่ทางลบคิดลบพูดลบทำลบก็เลยทำให้เรามีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบนะคะ หนี้สินรุงรังร่างกายป่วย ครอบครัวแตกแยกทำอะไรทุกอย่างล้มเหลวไปหมดเลยนี่แหละเพราะว่าความเป็นมิจฉาทิฏฐิของเราไม่อยู่กับลมหายใจไม่มาฝึกจิตฝึกใจแต่ส่งจิตออกไปอยู่แต่ข้างนอกตลอดเวลาชีวิตล้มเหลวแน่นอน ฉะนั้นปรับวิธีคิดชีวิตจะเปลี่ยนนะคะ กลับมาอยู่ในลมหายใจมีสติฝึกลมหายใจตลอดเวลาสม่ำเสมอ แล้วเราก็จะ เปลี่ยนชีวิตได้นะคะปรับชีวิตปรับวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนได้ ร่างกายก็จะดีขึ้นครอบครัวจะเข้าใจกัน นะเศรษฐกิจอะไรมันก็จะเริ่มเข้าใจกันมันจะมีสติปัญญาญาณแก้ปัญหาการเงินด้านสุขภาพด้านครอบครัวด้าน ที่เราใช้จ่ายอยู่ตรงนั้นนะคะที่มันป่วยๆอยู่จะมีวิธีนะคะจะมีวิธีค่ะลมหายใจเท่านั้นช่วยเราได้อยู่กับลมหายใจมีสติสัมปชัญญะอยู่กับลมหายใจเสมอๆขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอๆแล้วลูกจะเข้าสู่ความอิสระของจิตแน่นอนค่ะนิพพานะปัจจโยโหตุอยู่แค่เอื้อมนะคะ